ปวดจมูกปวดจมูกเว้ยปวดจมูกไอ้เหี้ย
เห็นอะไรป้าเห็นอะไร
สัตว์จมูกมึงแตกแน่ไอ้เหี้ยมึง
ปากดีหรออีแจ๊ด ไม่ปากดีหรออีแจ๊ดอีควายอีกระจอกอีชั้นต่ำ
I've been so busy ignoring and hiding about what my heart actually said.
ทำไมนามสกุลไม่ได้เป็นเหี้ยอะไร
เบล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 
ไอ้เหี้ยจะเอาไป
ไม่เอาไม่เอา
ควายที่หายเหี้ยตัวไอ้เหี้ยอะไรมันยาอ่อนไอ้เหี้ยไปอย่างโง่เลยไอ้เหี้ยไปอย่างควายไอ้เหี้ยไปอย่างตายไอ้เหี้ยแต่ตัวไอ้สัตว์ปีไปชุบก็ไม่เป็น
Stay awake while I'm drowning on my thoughts. Sometimes the happiness is just a happiness. I've never been enjoying my serenity, even if I've got a lot of company. That makes me happy. So try to figure it.
ไอ้มึงทำอะไรมึงหายหนีไอ้นะ
โอ้ยเหี้ยเหี้ยอะไร
Running to another sin. Get away from the pressure. Wondering to get a love that is so.
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับคุณ
ครับ
กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไร
แพ้ได้ไงวะไอ้เหี้ยครับอะไรนะ
เอาไปครับผมทอน
กูเนี่ยพี่